ส่วนอีกคนหนึ่งที่ ยังไม่ใส่หัวเข้ามาสักที <laughs> บอกว่าจะกลับมาหลายรอบแล้วก็คือนายทักษิณชินวัตร
<laughs> หลายรอบแล้ว ค่ะ
หนีคดีอยู่ต่างประเทศนะเมื่อคืนที่ผ่านมายะอุตส่าห์ คลับเฮาส์แล้วก็เอาคลิปลง Facebook กลุ่มแคร์ พูดหน้าตาเฉยเรื่องเอเปก ถ้าผมเป็นคนจัดนะนะจะทำยังไงนะโอ้จะไปอุ้มประธานาธิบดีรัสเซียมาคุยกับโจไบเดน
อืม
นะ
ค่ะ
อ่าแล้วเนี่ยมีสีจิ้นผิงมาด้วยเนี่ยเขาต้องมาอยู่แล้วนะอ่าแล้วก็ออสเตรเลียมาด้วย วาดฝัน
ค่ะ
คือผมดูคุณทักษิณพูดเนี่ย ผมนึกว่าแกเนี่ยกำลังเล่นเกมซิมซิตี้นะ
ยังไงคะ
คือนึกอยากจะทำอะไรก็ได้ไงง่ายๆไงกดปุ่ม
<laughs> ใน ในจินตนาการอะนะ
คือนับวันเนี่ยยิ่ง downgrade ตัวเองลงเนี่ยด้วยความเคารพท่านอดีตนายกนะแต่หนีคดีนานไปนิดหนึ่งแล้วคดีเยอะไปนิดหนึ่ง
ค่ะ
คือคุณทักษิณพูดเนี่ย วาดฝันไงใครก็พูดได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นนักการเมือง นะเอาแค่เด็กๆถ้าเธอเป็นนายกเธอจะทำอะไรเหมือนให้กล่าวอย่างเงี้ย
อาใช่ๆ
ใครมันก็พูดได้ เอาโจไบเดนนะเอา
มาคุยกันยุติสงครามอา
ปูติน นะเอามาพูดคุย นะ ใครก็พูดได้ แต่ในโลกของความเป็นจริงทำไมไม่กลับไปคุยกับตัวเองที่พูดเมื่อเดือนสิงหาน่ะ ที่บอกว่าไทยยังไม่พร้อมจัดเอเปกเพราะสถานการณ์โลกมัน ดุเดือดเหลือเกินใช่ไหมจำได้ไหม
จำได้
แล้วบอกเลยเนี่ยทางกระทรวงการต่างประเทศก็อ่อนด้อยนายกก็อ่อนด้อย
นายกไม่ต้องมาอิจฉาผม ไม่ต้องมาแข่งกับผม
เนี่ยถ้าจัดไปเนี่ยประเทศจะเสียหายอย่างนั้นอย่างนี้นะ แต่วันนี้เขาประสบความสำเร็จไม่พูดเลยว่าตัวเองพ่นอะไรเอาไว้
ค่ะ
เหยียดหยามดูหมิ่นนะจนประสบความสำเร็จ เขาชื่นชมว่าเป็น world class แล้วมีข้อตกลงด้วยนะ ทวิภาคีไทยจีน
ค่ะ
ทวิภาคีไทยซาอุแขกพิเศษ แล้ว ชาติสมาชิกนะสมาชิกเขตเศรษฐกิจที่เป็นสมาชิกเนี่ย
ค่ะ
ให้การรับรอง แนวทางเศรษฐกิจ บี ซี จี ของไทยและ บางกอกโกลส์ ที่จะมีแนวทางขับเคลื่อนอะไรบ้างโดยที่เราไม่เอาเรื่องการเมืองเรื่องรัสเซียยูเครนเนี่ยเข้ามาในวงนี้
ค่ะ
จึงประสบความสำเร็จไงไม่วงแตกกลายเป็นเวทีด่ารัสเซียเหมือนบางที่
อืม ค่ะ
นี่คือขี้โม้ไงอ่ะผมพูดตรงๆ คือเหลือเกินอ่ะแล้วองุ่นเปรี้ยวคุณทักษิณนี่บอกว่าเอเปกเนี่ยก็ไปหยิบเอาอะไรมาหยิบเอาที่ม็อบไปเคลื่อนไหวจะเป็นล้มเอเปกเนี่ย เอามาโจมตีโอ้นี่คนไทยด้วยกันนะทำไมต้องไปยิงเขาด้วย
อืม
แล้วกระสุนยางเนี่ยยิงคนตาบอดยิงไปเพื่ออะไร คุณทักษิณไม่ได้ดูคลิปเหรอ ที่เอาไม้หน้าสามฟาดตำรวจอะ ไม่เห็นเลยเหรอว่าข้อเท็จจริงมันเป็นยังไง แล้วกลุ่มเนี้ย มาเนี่ยมีป้ายอะไรบ้าง มหนึ่งหนึ่งสองปฏิรูปแล้วทำอะไรกับเสาชิงช้าทำกิโยตินซึ่งเป็นสัญลักษณ์ล้มล้าง
ค่ะ
ระบอบกษัตริย์ในฝรั่งเศส แต่เอามาบอกว่าเนี่ยตัดหัวผู้นำประเทศคือนายกนะแต่กลุ่มสามนิ้วใช้สัญลักษณ์นี้ก่อนหน้านี้อีกแบบหนึ่งด้วย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เคลื่อนไปอโศกก่อนวันแรกแล้ววันที่สองก็เคลื่อนออกมาท้องถนนฝ่าแนวตำรวจ จนกระทั่งมีการปะทะกัน โดยที่คุณชัชชาติผู้ว่ากทม อดีตคนในบัญชีชื่อนายกของพรรคเพื่อไทยคุณทักษิณนั่นแหละอนุญาตให้ม็อบอยู่ถ้าลงถนนไปแล้วไม่เกี่ยวกับผมนะ ทั้งทั้งที่เขาฝ่าฝืนเขานอนค้างวันแรก แล้วก็ยังไม่ไปทำอะไรปล่อยให้ม็อบเดินต่อ แล้วก็ถึงถึงปัจจุบันก็บอกว่ามันเป็นไปตามแนวคิด Open Connect Balance ก็เลยให้ม็อบชุมนุม เขาจะมาหยุดการประชุมเอเปกคุณชัชชาติ แล้วคุณทักษิณก็ปิดจ็อบด้วยการหยิบเอาภาพเหล่านี้ หยิบเอาเหตุการณ์วุ่นวายนี้มาบอกว่าโอ้โหนี่ประเทศเสียหายมากทำกับม็อบอย่างนี้ แล้วจะไม่ให้คนเข้าใจว่าขบวนการทั้งหมดที่อยากจะดิสเครดิตประเทศไทยเนี่ย ไม่ได้ทำกันแบบโดดๆเนี่ย จะไม่ให้คนเขาเข้าใจอย่างนั้นได้ยังไงนึกออกไหม